อะไรนะ
มันบอกว่าเจ็ดสิบไงสองจานเหรอ
ใครถามไอ้แบงค์อ่ะ
จะเออถาม บานนะบานหุบไม่ลง
พูดดีๆอะไรบ้าง
แล้วให้เก็บปลาเนื้ออ่อนร้อยยี่สิบแม่งเก็บร้อยเดียวร้อยเดียวลูก
อืม ไอ้โปรโมชั่นไง
โอ้โห แม่หนูลืม
อ่าเห็นไหมแน่นอน
กวนตีน ลงไปบอกกวน
ลูกใครวะ
ลูกกูเฮ้ยไม่ใช่ลูกกูไอ้ลูกนอกไส้
อ่า อืม อืมคณะหมูกรอบนะครับ
หนึ่งกล่องหนึ่งจาน
ใส่น้ำซุปหัวหมาไปยังอ่ะ
ใส่แล้วมึงอย่า
ใส่แล้วเดี๋ยวทีเด็ด
หมาเหมอวิ่งหนีหมดไอ้ชิบหายเล่นกันโอ้โห แล้วกูด่าเขาด้วยนะ
อ่าทำไม
เนี่ยมายืนเต้นตรงเสาไฟเนี่ยเขากลับบ้านแล้วยังมายืนแดงแดะแดงแดะ
อ่า <laughs> ดูให้ดีคนหรือเปล่า ยืนยืนยืนยังไงนะยืนยังไงนะแดงอะไรนะ
ด่าบอก ไป ยืนยืนแดงแดะแดงแดะ
อะไรวะ
ใส่สายเดียวด้วย
อืม
หนูบอกไปไปเล่นที่อื่นนะหูเนี่ยเมื่อไรจะเลิกสักทีบอกเฮ้ยเฮ้ยเขาด่าว่าไปโน่นเลย บอกเฮ้ยเฮ้ยเขาด่าว่า
ลูกค้าหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไง
เออ